สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอนิทานเรื่องเทพธิดากับแมว เป็นนิทานที่ให้ข้อคิดดีๆ รวมถึงคติสอนใจสำหรับเพื่อนๆน้องๆ ทั้งหลายเป็นอย่างดี ในเมืองที่ใหญ่โตเมืองหนึ่ง มีแมวตัวหนึ่งมันรักกับชายคนหนึ่ง มันขอร้องทางเทพธิดาเสกให้ตนได้กลายเป็นสาวงาม เทพธิดาก็เห็นใจในคำขอร้องของเจ้าแมว จึงเสกให้มันกลายเป็นสาวงาม เมื่อชายหนุ่มเห็นเข้าจึงหลงรักและได้แต่งงานกับมัน เมื่อทั้งสองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อยู่มาวันหนึ่ง ทางเทพธิดาต้องการรู้ว่าเจ้าแมวยังมีนิสัยเดิมอยู่หรือไม่ทันใดนั้นเอง ทางเทพธิดาได้ทำการเสกหนูตัวหนึ่งลงไปกลางตักของนางที่กำลังนั่งเล่นกันอยู่ เมื่อเจ้าแมวในร่างหญิงสาวเห็นดังนั้น มันก้มตัวลงไล่และวิ่งสี่เท้าเพื่อตะปบหนู เทพธิดาเห็นดังนั้นจึงผิดหวัง แมวในร่างหญิงสาวไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยเดิมๆได้ จึงเสกให้มันกลายร่างเป็นแมวตามเดิม เจ้าแมวเสียใจมาก จึงตัดพ้อกับตัวเองว่า โถท่านเทพธิดาทำไมท่านถึงทำกับฉันแบบนี้ ส่วนแม่นางเทพธิดาก็พูดกลับมาว่า เจ้าแมวเจ้ายังไม่รู้ตัวเองอีกหรือว่า เจ้ายังไม่ลืมนิสัยเก่าๆของตัวเอง จงจำเอาไว้ว่า ตราบใดที่ข้าเสกเจ้าให้เป็นสาวสวยแล้ว เจ้าจะต้องทำตัวให้เรียบร้อยเหมือนดังผ้าพับเอาไว้ เจ้าจะต้องลืมนิสัยเก่าในสมัยที่เจ้าเป็นแมวมาเสียก่อนนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สันดานเปลี่ยนยาก